สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก 1985 Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเป็นไฟตัวหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้ซื้อมาใช้งานเองนะครับก็คือไฟตัวนี้เลยครับ Zhiyun CINEPEER CF100 RGB นะครับไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟแบบพกพาที่มีแบตเตอรี่ในตัว และก็สามารถปรับแสงปรับสีได้นะครับเป็นแบบ RGB เลยนะครับมันสะดวกต่อการพกพาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟใหญ่ๆตัวไฟมันก็ประมาณนี้เลยครับไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากเป็นไฟแบบแท่งนะครับมีบานดอแบบนี้มาให้ครับก็สามารถที่จะกำหนดแสงสีต่างๆให้ตามใจเราคิดเลยนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายสำหรับผู้ชายนะครับน้ำหนักมันประมาณ9ขีดนะครับ ทำไมนะครับผมถึงเลือกไฟดวงนี้นะครับมาใช้งานเพราะว่าตัวนี้นะครับมันมีแบตเตอรี่ในตัวและสิ่งที่ผมอยากจะได้อีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือกำลังไฟของมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ100นะครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับเอาไปใช้งานได้หลากหลายมากครับไม่ว่าจะเอาไปเป็น key light ในห้องมืดๆก็สามารถทำได้จะเอาไปเป็น fill light ที่เอาไว้เป็นไฟเสริมเพื่อลบเงาก็สามารถทำได้อีกเช่นกันรวมถึงนะครับมันสามารถปรับแสงสีได้ก็สามารถสร้าง mood สร้างอารมณ์ให้กับงานของเราได้อีกนะครับก็คือตัวนี้มันค่อนข้างครบเครื่องผมจึงเลือกมาใช้งานและอีกอย่างนะครับมันไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กบางครั้งนะครับเราจำเป็นต้องเดินถือถ่ายอะไรแบบนี้นะครับมันก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสะดวกสบายนะครับ มาดูในส่วนของดีไซน์ว่ามันเป็นยังไงบ้างในส่วนด้านนอกเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับไฟจะดีหรือทนทานเนี่ยขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ด้านนอกนะครับด้านหลังก่อนเลยนะครับซึ่งสำคัญมากๆเลยก็จะมีจอมอนิเตอร์นะครับเอาไว้ดูนะครับว่ากำลังตอนนี้เราใช้ไฟไปเท่าไหร่อยู่ในโหมดอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถดูได้แล้วก็มี dial นะครับที่เอาไว้ปรับหมุนนะครับซึ่งตัวนี้สามารถที่จะปรับหมุนใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับตรงส่วนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไฟสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีพัดลมมาให้แล้วนะครับแต่ตัวนี้ให้พัดลมมาถึง1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 ชุดนะครับก็จะสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับหลายๆคนอาจจะตกใจนะครับว่าเอ้ยเปิดมาแล้วทำไมพัดลมไม่ทำงานนะครับตอนที่เราเปิดปกติเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนะครับแต่ว่าถ้าหากเราเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆมันเกิดอาการร้อนนะครับเจ้าตัวพัดลมเนี่ยก็จะเริ่มทำงานนะครับ นี่ครับเสียงของพัดลมนะครับหลังจากระบายพอมันหายร้อนแล้วนะครับตัวพัดลมเนี่ยก็จะดับเองเสียงเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมารบกวนเรามากเกินไปส่วนช่องระบายอากาศนอกจากด้านหลังนะครับก็จะมีด้านข้างด้วยนะครับตรงนี้ นี่ซึ่งเป็นช่องระบายอากาศแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบ USB Type C เนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้มีช่อง AC ด้วยนะครับคือใครที่ใช้เป็นพวกอะแดปเตอร์เสียบปลั๊กนะครับก็สามารถที่จะใช้ไฟดวงนี้ได้เช่นเดียวกันครับต่อไปมาดูด้านขวาบ้างครับก็จะมีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีตรงด้ามจับตรงนี้ครับเป็นคล้ายๆลักษณะยางนะครับนี่ก็จับได้ถนัดมือต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับคล้ายๆลักษณะเหมือน soft นะครับไม่ได้เป็นไฟแบบเปลือยๆนะครับซึ่งถือว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าก็ทำให้ไฟเนี่ยมันมีความนุ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตัวบานดอเนี่ยจะช่วย ในการ adjust ควบคุมแสงนะครับไม่ให้แสงเนี่ยมันกระจัดกระจายไปในทางที่เราเนี่ยไม่ต้องการนะครับนี่ครับก็สามารถที่จะปรับได้ แต่ว่าเจ้า barn door ตัวนี้นะครับต้องซื้อเป็นชุด combo นะครับถึงจะได้ตัว barn door ตัวนี้มาใช้งานนะครับซึ่งตัว combo นะครับก็จะให้ในส่วนของตัว barn door แล้วก็เป็นผ้าที่เป็น softbox อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเอาไว้ห่อกับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะสามารถทำให้แสงที่ได้เนี่ยนุ่มยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีสกรู1:4นะครับเอาไว้เสียบกับพวกขาไฟต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ส่วนด้านบนก็ไม่มีอะไรครับด้านบนก็เป็นโค้งๆมนๆแบบลักษณะแบบนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 945 กรัมนะครับซึ่งถามว่าหนักไหมนะครับก็ต้องบอกว่าประมาณกล้องแบบโปร1ตัวนะครับน้ำหนักมันประมาณนั้นเลยนะครับ945 กรัม ในส่วนที่เป็นทั้งไฟแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของสเปคของไฟตัวนี้กันบ้างนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็กดปุ่มตรงนี้ครับง่ายๆเลย ตัวนี้จะไม่ได้เชื่อมผ่านแอปพลิเคชันอะไรนะครับนี่ครับพอเปิดมาก็หมุนทางขวาเล็กน้อยนะครับให้มันเกิดสัญญาณขึ้น นี่ครับแบบนี้ ไฟค่อนข้างแรงนะครับผมอาจจะไม่ได้จ่อเข้าที่กล้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแสบตากันนะครับ นี่ครับซึ่งอันนี้ผมเปิดแค่ 26% เดี๋ยวผมลดลงเหลือแค่ 1% นี่ครับ 1% ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพิ่มขึ้นแบบทีละ1เลยนะครับค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับในส่วนของการ dim ไฟลดกำลังไฟหรือเพิ่มกำลังไฟนะครับอันนี้ 80% แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับไปที่ 100% เลยครับแสงมันก่อกวนนะครับทำให้โฟกัสของกล้องผมเนี่ยลำบากหน่อยนะฮะ นี่ฮะ ซึ่งผมจะใช้ 100% ไม่ได้บ่อยนักนะครับเพราะว่าต้องเป็นเหมือนลักษณะที่ผมเนี่ยต้องเอาไปสู้กับแสงด้านนอกนะครับเที่ยงบ่ายอะไรเงี้ยครับซึ่งเอาไว้ลบในส่วนของเงานะครับบันดอก็สามารถที่จะคุมแสงได้นะครับนี่ลบลงมาอย่างนี้หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้เห็นไหมและมันสามารถที่จะปรับอุณหภูมิแสงได้นะครับนี่ผมกดซ้ายทีหนึ่งคำว่าดิมนะครับมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงระหว่าง ความแรงของไฟกับในส่วนของเคลวินนะครับก็คือการปรับอุณหภูมิแสงและสีนั่นเองปรับได้ต่ำสุดอยู่ที่ 2,700 นะครับซึ่ง 2,700 เนี่ยไฟจะออกส้มๆนะครับนี่ แล้วก็สามารถปรับแสงให้เป็นแสงขาวเนี่ยได้ถึง 6,500 เคลวินนะครับซึ่งก็หมุนได้ตามปกติเลยครับ 6,500 เนี่ยก็จะได้แสงที่ขาวมากๆแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ใช้ประมาณ 5,600 แล้วก็ 3,200 อะไรประมาณนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับในเมื่อมันเป็นไฟ RGB แบบนี้นะครับมันสามารถที่จะปรับ SSI นะครับก็คือปรับในค่าของแสงต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นแสงสีเขียวนะครับมีปรับ intensity ความเข้มต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับจะปรับเป็นสีอะไรก็ได้นะครับสีแดงสีฟ้าสีเขียว ได้แทบทุกสีแหละครับ ความเข้มต่างๆอะไรเนี่ยก็สามารถปรับแต่ง adjust ได้ที่ตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ HSI นะครับ นอกจากที่มันจะปรับแสงปรับสีต่างๆได้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนลูกเล่นนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานก็คือในส่วนของ Effect นะครับ ก็คือกดมาทางด้านขวาตรงนี้ครับ แล้วขวาก็จะมีแบบ Candle เป็นแบบเหมือนฟ้าผ่านะครับ เป็นแบบไฟ แล้วก็มีเอฟเฟกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบทีวี แล้วก็เป็นแบบ flicker นะครับ เป็นเหมือนไฟที่เป็นกระพริบกระพริบนะครับ ประมาณนั้นครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็เปลี่ยนเป็นโหมด dim ก็คือกดซ้ายอีกทีหนึ่งก็จะเป็นโหมดแบบปกติแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่อยากหมุน dial เยอะๆนะครับ มันก็มีกดปุ่มบนนะครับ ก็คือปุ่ม Max เนี่ยไฟก็จะมาแบบจัดเต็มให้แบบนี้เลยครับ เห็นเป็นไฟแท่งแบบนี้นะครับ แต่ว่าคุณภาพแสงสีต่างๆเนี่ยคุณภาพสูงเลยนะครับ ก็คือ CRI และ TLCI เนี่ยอยู่ที่ 96 บวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟที่ให้ค่าแสงเนี่ยที่มีมาตรฐานมากๆเลยนะครับ ถ้าหากเป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้ว่า CRI หรือ TLCI คืออะไรนะครับ CRI กับ TLCI เนี่ยครับเป็นค่าหรือมาตรวัดความเที่ยงตรงของแสงและสีของไฟนะครับ ซึ่งถ้าไฟทั่วไปเนี่ยครับซึ่งเป็นไฟบ้านเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ เวลามากระทบกับผิวนะครับ แสงสีเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าหากใครใช้ไฟอยู่ที่ CRI TLCI อยู่ที่ 95 บวกเนี่ยครับมากระทบกับผิวก็จะดึงในส่วนของ skin ออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับ ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่ผมได้นำไปใช้งานจริงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยรับงานถ่ายทำนะครับ เป็นงานรีวิว Product Beauty Video นะครับ โดยธีมของงานนี้นะครับ ก็คือ Clean Beauty Video ก็คือเป็นการจัดแสงแบบเคลียร์ เน้นที่ตัวแบบและก็เน้นที่ผลิตภัณฑ์แบบชัดเจนเลยครับ ก็จะใช้วิธีการถ่ายนะครับ ก็คือจะมีการจัด limbo นะครับ หรือว่าฉากขาว ฉากฟ้านะครับ ในการตกแต่งฉากหลังนะครับ แล้วก็มีนางแบบรีวิวผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมจำเป็นต้องใช้ไฟหลายดวงมากๆเลยครับ Zhiyun CINEPEER CF100 ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกต้องนำมาใช้งานนะครับ ในงานนี้นะครับผมก็จะเป็นการจัดไฟอยู่ประมาณ 4 ดวงด้วยกันนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือจะเป็นไฟ key หลักนะครับผมก็จะใช้เป็น Amaran 300 วัตต์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะใช้เป็น Danlight FS 300นะครับตัวหนึ่งที่จะเอามาใช้เป็นตัว fill light นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะใช้เป็นตัว Proto Light นะครับเอาไว้ยิงฉากขาวเพื่อจะทำให้ฉากหลังเนี่ยมันไม่มืดมันไม่ทึมมันดูสะอาดมันดู clean ขึ้นมานะครับแต่ละดวงผมจะใช้ไม่ถึง 100% นะครับผมจะควบคุมให้แสงที่ได้นะครับมันออกมาแล้วดู balance กันมากที่สุดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวนี้เลยนะครับไฟที่เอาไว้สำหรับเปิดสินค้านะครับเพื่อให้เห็นสินค้าได้เด่นชัดมากขึ้นนะครับทำไมต้องใช้ตัวนี้ในการส่องไปที่ตัวสินค้านะครับคือหนึ่งเลยนะครับผมเนี่ยใช้ตัว key light fill light เน้นไปที่ตัวแบบแล้วนะครับเพราะแบบเนี่ยต้องนำพวกผลิตภัณฑ์เนี่ยทาหน้าทาตัวอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นตัวแบบจึงสำคัญแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวแบบเนี่ยแนะนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะใช้วิธีการยื่นแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ แต่พอเวลายื่นเนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าแสงตรงบริเวณหน้าของผมเนี่ยจะขาวใช่ไหมครับตัวผลิตภัณฑ์จะมืดนะครับดังนั้นนะครับผมจึงจำเป็นต้องใช้ไฟดวงนี้นะครับในการส่องไปที่ตัวผลิตภัณฑ์ทำให้สินค้าตัวนั้นนะครับมันมีความโดดเด่น แล้วก็ทำให้ผู้ชมหรือลูกค้าเนี่ยครับได้เห็นตัวผลิตภัณฑ์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตอนผมใช้งานนะครับผมก็จะตั้งกับขาไฟเล็กนะครับแล้วก็เสียบกับตัวด้านหลังเนี่ยครับสกรู1:4ตรงนี้แล้วก็นำไปใช้งาน แล้วก็จะติดกับ barn door ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะใส่ softbox อีกอันนึงนะครับที่เขาแถมมาให้กับในชุด combo นะครับจะเอามาช่วย soft แสงให้แสงเนี่ยมันไม่แข็งเกินไปนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีตัวฟิลเตอร์ที่เป็น soft แบบนี้ให้แล้วนะครับผมคิดว่ามันไม่เพียงพอครับซึ่งความรู้สึกในการใช้งานของผมนะครับที่เซตอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ถ่ายทำเนี่ยครับผมค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับมันก็เหมือนไฟที่มีคุณภาพไฟใหญ่ๆทั่วไปนะครับแต่มันย่อขนาดลงมาเล็กนะครับงานวิดีโอที่ออกมานะครับแสงสีก็ค่อนข้างสว่างแล้วก็สวยใสนะครับนอกจากมันไปโดนผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันก็ไปกระทบผิวหน้าของนางแบบอีกด้วยนะครับทำให้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าไฟเนี่ยมันค่อนข้างเป็นมาตรฐานนะครับเอาไปใช้ร่วมกับไฟดวงใหญ่ๆที่เป็นมืออาชีพได้เลยครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสังเกตของผมนะครับเวลาใช้งานเนี่ยผมเนี่ยใช้เวลาถ่ายเนี่ยประมาณถึง 6-7 ชั่วโมงเลยนะครับแบตเตอรี่ในตัวตัวนี้หมดครับซึ่งผมไม่ได้ติดตัว AC adapter ไปด้วยใช้เป็นแบบแบตเตอรี่ในตัวอย่างเดียวนะครับใช้ได้ไม่จบงานครับถ้าหากว่าเราใช้ 100% หรือ 100 วัตต์เต็มๆเนี่ยมันจะอยู่ได้ราวๆ30 นาทีแต่หากเราใช้อยู่ที่ 75% ก็จะใช้ได้ประมาณ 45-1 ชั่วโมงและหากว่าเราใช้อยู่ที่ 50% เนี่ยก็จะได้ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงเลยครับแต่หากว่าเราเนี่ยใช้ต่ำกว่า 30% นะครับมันจะใช้ได้ราวๆ 2 ชั่วโมงครึ่งขึ้นไปเลยครับก็คือต้องวางแผนให้ดีนะครับซึ่งตอนที่ผมนำไปใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้วางแผนในส่วนนี้นะครับระหว่างพักกองเนี่ยผมก็นำไปชาร์จนะครับแล้วก็มีไฟสำรองมาเสริมด้วยนะครับและก็หากใครใช้ PD Charger 100 วัตต์เตรียมมาด้วยนะครับมันก็สามารถที่จะให้กำลังไฟกับไฟตัวนี้ได้โดยที่ถึงแม้ว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้มันจะหมดไปแล้วนะครับแต่หากว่าเราใช้ PD Charger เนี่ยครับแล้วก็ต้องเป็นสายที่เป็นกำลังไฟ 100 วัตต์ก็สามารถที่จะจ่ายไฟให้กับ CINEPEER CF100 ตัวนี้ได้ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมซื้อมาเป็นชุด combo นะครับก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 4,500 บาทนะครับที่ให้มาเนี่ยก็จะมีไฟตัวนี้นะครับ1ดวงแล้วก็ตัว barn door แบบนี้นะครับเอาไว้ควบคุมแสงได้ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับที่ให้มาอีกอันนึงก็จะเป็นตัว softbox นะครับ นี่เอาไว้ใส่กับ barn door อีกทีหนึ่งนะครับก็จะให้แสงที่นุ่มมากขึ้นนะครับเป็น softbox ลักษณะแบบนี้นะครับก็เวลาใช้งานก็ทำให้ดึงให้สวยๆหน่อยก็ได้นะครับ แต่ที่ผมทำแบบเร็วๆ อันนี้ก็จะสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับไฟที่ได้เนี่ยก็จะ soft ขึ้นนะครับ นี่ครับ ส่วนที่เป็นตัวไฟอย่างเดียวเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,800 ถึง 4,200 นะครับแต่ถ้าเป็นชุดคอมโบนะครับราคาเนี่ยจะโดดไปที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็ซื้อผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับอย่างเช่น Shopee Lazada อะไรเงี้ยครับก็จะได้ราคามาพร้อมส่วนลด 4,500 บาทนะครับถือว่าแพงไหมนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยถือว่าถูกแล้วนะครับสำหรับไฟประเภทนี้นะครับที่สามารถให้กำลังไฟอยู่ที่ 100 วัตต์ด้วยนะครับแล้วก็เป็น RGB ปรับแสงปรับสีได้นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ใหญ่ด้วยครับอย่างแบรนด์ Zhiyun เนี่ยครับเชื่อถือได้นะครับแต่ว่าข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับสำหรับไฟรุ่นนี้นะครับในประเทศไทยจะไม่มีขายนะครับต้องซื้อแบบต่างประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งในแอปพลิเคชันออนไลน์เนี่ยก็จะมีขายส่วนถ้าหากใครเนี่ยจะซื้อที่เป็นของคนไทยนำเข้ามานะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับไฟดวงนี้มากซึ่งตัวนั้นนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเลยครับแต่ว่ามีสเปคที่มากกว่าในส่วนของเอฟเฟกที่ให้มากกว่าถึง 10 เอฟเฟกด้วยกันแล้วก็ให้ค่าลักที่มากกว่านะครับแต่ว่ากำลังไฟวัตต์เนี่ยก็จะ 100 วัตต์เท่ากับตัวนี้เลยแต่ราคาก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าราคาตัวนี้มันถูกกว่าประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับแต่ก็แน่นอนครับเรื่องของการรับประกันนะครับมันจะไม่สะดวกเท่ากับประเทศไทยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็รับประกัน 1 ปีนะครับในต่างประเทศนะถ้าหากมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งไปให้เขาเคลมให้ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วนะครับผมใช้ไฟมาหลายตัวแล้วนะครับก็รู้สึกว่าระยะเวลา1ปีในการใช้งานเนี่ยมันไปถึงอยู่แล้วครับไฟแทบทุกดวงเลยนะไม่ว่าจะดวงเล็กดวงใหญ่ก็ตามก็จะให้อายุการใช้งานเนี่ยเกิน1ปีจากประสบการณ์ใช้งานของผมนะครับถ้าเป็นไฟดวงเล็กๆราคาไม่ได้แรงไม่ได้แพงเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยครับก็จะเลือกเป็นต่างประเทศนะครับก็ในส่วนตัวผมไม่ได้คาดหวังกับการเคลมประกันอะไรขนาดนั้นนะครับก็จะเลือกของต่างประเทศก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นสินค้าราคาแพงๆราคาสูงๆเนี่ยซื้อในประเทศไทยผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่า โอเคครับ ก็มาสรุปนะครับสำหรับไฟ Zhiyun CINEPEER CF100 RGB ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไฟที่มีมาตรฐาน แล้วก็ให้กำลังไฟที่แรงนะครับถึง 100 วัตต์ แล้วก็เป็นระบบ RGB นะครับสามารถปรับอุณหภูมิแสงสีได้นะครับมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆ มีแบตเตอรี่ในตัวพกพาง่าย สะดวกต่อการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะจับถือหรือจะเอาไปตั้งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถที่จะ sync กับโทรศัพท์มือถือเพื่อปรับตั้งค่าได้นะครับ เราก็ปรับ dial ตรงนี้นะครับ หมุนเอาก็สามารถที่จะปรับได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็คุณภาพของไฟเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบมาตรฐานสูงนะครับ ก็คือ CRI และ TLCI อยู่ที่ 96 บวกเลยครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยก็ถือว่าทำราคาได้ค่อนข้างย่อมเยานะครับ ไม่ได้โหดร้ายมากเกินไปนะครับ ราคาของมันเนี่ยครับ ถ้าสมมติเลือกเป็นตัวไฟอย่างเดียวเนี่ยราคาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 3,000 กว่าบาทได้คุณภาพไฟไปประมาณเนี้ยผมว่าโอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ แล้วก็กำลังไฟเขาให้มาเยอะด้วยนะครับ แล้วถ้าจะถามว่าไฟดวงนี้นะครับมันเหมาะกับใครนะครับไฟดวงนี้นะครับเหมาะกับ content creator ที่ต้องการไฟ RGB ตัวแรกก็ได้นะครับในการใช้งานแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบจริงจังด้วยนะครับจะเอาไปทำเป็น rim light หรือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีไฟ key light จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเป็น key light ได้เลยนะครับเพราะว่ากำลังไฟเนี่ยให้ถึง100 วัตต์เลยนะครับที่ผมเน้นย้ำตรงนี้คือว่า100 วัตต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการนำมาถ่ายในลักษณะแบบนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมใช้เนี่ยตัว300 วัตต์ก็จริงนะฮะแต่ว่าผมปรับกำลังไฟอยู่ที่ประมาณแค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ content creator นะครับก็จะเป็นเหล่าช่างภาพหรือ videographer ที่ทำงานแบบจริงจังและอยากได้ไฟพกพาสักดวงหนึ่งนะครับไฟดวงนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับที่จะนำมาใช้งานนะครับเพราะว่าให้กำลังไฟสูงแล้วก็ปรับแสงสีได้พกพาสะดวกมีแบตเตอรี่ในตัวแล้วก็หากแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็สามารถใช้พวก PD Charger นำมาใช้งานได้บางครั้งนะครับเราต้องไปถ่าย outdoor นะครับซึ่งพอเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้ไฟที่ต้องเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะไม่สะดวกนะครับเราจำเป็นต้องใช้ไฟแบบพกพาเอามาลบเงาหรือว่าเอามาเพิ่มความสว่างให้กับตัวแบบหรือวัตถุที่เราต้องการให้มันโดดเด่นออกมาจากแสงบรรยากาศโดยรวมทั่วไปได้นะครับอย่างตัวผมเองนะครับเสียตังค์ซื้อมาใช้เองนะครับก็รู้สึกว่าถูกใจในข้อดีมากกว่าจุดสังเกตของมันนะครับแล้วพอเอาไปใช้งานจริงดูภาพที่ได้ดูวิดีโอที่ได้ก็รู้สึกพอใจคุณภาพของไฟดวงนี้นะครับแค่นี้ครับก็เพียงพอกับสิ่งที่ผมต้องการแล้วนะครับดังนั้นนะครับผมก็มาแชร์นะครับในส่วนของไฟพกพาดวงนี้นะครับใครสนใจนะครับก็ลองคลิกลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับลองเข้าไปดูนะครับว่านอกจากที่ผมพูดสเปคมันเป็นยังไงอีกนะครับก็สามารถที่จะลองกดเข้าไปดูได้เลยถ้าใครจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยผมไม่ได้มาขายนะครับก็ถือว่าเอามาแบ่งปันนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะทำไมเราต้องซื้อไฟมาด้วยนะครับเรามีแค่เพียงกล้องไมค์ขาตั้งกล้องแค่นี้ก็พอได้ไหมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าไฟเสริมแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นไฟที่เป็นแบบ LED ทั่วไปนะครับที่เป็นแบบเสียบปลั๊กอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ไฟสตูดิโอหรือไฟเสริมแบบนี้นะครับในการถ่ายทำเนี่ยภาพที่ได้นะครับก็จะไม่มีมิติหากเราเพิ่มหรือดันในส่วนของแสงเช่น ISO เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่แลกมานะครับก็คือ gain หรือ noise นะครับที่จะมารบกวนในภาพของเราทำให้ภาพของเราเนี่ยไม่คลีนใสสวยงามนะครับดังนั้นนะครับไฟนะครับจึงมีส่วนสำคัญในการที่จะเอามาช่วยในจุดนี้รวมถึงนะครับไฟต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเราเรียนรู้การจัดไฟสักเล็กน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างมิติให้กับวิดีโอของเราทำให้ภาพเนี่ยมีความสวยงามและสามารถเล่าเรื่องได้อีกด้วยนะครับโอเคครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายทำภาพนิ่งวิดีโอรวมถึงการตัดต่อและรีวิว gadget ต่างๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ